ครับเพื่อนๆวันนี้ครบอาทิตย์ที่3แล้ว
2 3
3แล้วนะครับเพื่อนๆนี่
3ค่ะ
พี่เฟรมก็เลยมาทำความสะอาดให้น้องๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ขี้เยอะมากเลยเพื่อน นี่พ่อกับแม่เขา
นี่อันนี้เชื้อยูกิค่ะอันนี้เชื้อฮานอยดูจากปีก ดูจากปีก
เป็นลายๆเหมือนแม่เขาใช่ไหม
น่ารัก
อันนี้หัวตั้งเหมือนพ่อเขาเลย
ตัวนี้สงบเสงี่ยมมากเนี่ย
เชื่องเหมือนพ่อเขา นี่
ส่วนตัวนี้ร้องเก่งมากเลย
ไปออซอกมาม้าแล้วครับ
ตัวนี้ร้องเก่งมาก
อันนี้ขี้อ้อนเหมือนพ่อเขาพ่อชอบไปอ้อนม้าแม่มาเกาหัวเหม่ง
ไม่แต่อันนี้ตัวอันนี้แม่ค่ะแม่ไม่ค่อยอ้อนเท่าไหร่แต่ตัวนี้น่ารัก
เหมือนพ่อเลยชอบอ้อน
แล้วก็อีกอย่างนะคะตัวนี้ดูดิตาแป๋วแป๋ว
ไม่ขู่เลยใช่ไหม ดูขี้ก็เต็มกระบะเลย3 อาทิตย์แม่ลูกน้อย
<laughs> เพียบ ดูลูกหนูสินะ ลูกใคร
ดูบ้านครับ
นี่ค่ะ
เขอะมาก
เยินหมด
พี่เฟรมมาเลยต้องทำความสะอาดให้ซะหน่อย
ไม่ไหว ไม่ไหวอะค่ะ
แม่เขา ห่วงลูกน่ารักไหมเพื่อนๆเลยตอนนี้เหมือนพ่อเลยหัวตั้ง
น่ารักไหมคะ ใช่ค่ะอีกตัวหนึ่งเหมือนแม่ไอคุณป้ากับคุณลุงมองค่ะ
<laughs>
คุณป้ากับคุณลุงมองนะคะ
กรง นู้นก็ออกไข่แต่ไม่รู้ว่ามีเชื้อหรือเปล่า
ใช่ไม่รู้มีเชื้อกี่ตัว
กรงนี้เป็นตัวเรียบร้อยแล้วครับ3 อาทิตย์ <laughs> ดูพ่อเขา
<laughs> คุณแม่มาหาป๊าป๊าค่ะ
มาหรอก
มาหาทำไม มีอะไรคะ
ฮานอย
อะไรมาหาเมียอยู่
เก็บกวาดให้ลูกมันได้ไม่สกปรก
เก็บกวาดกรงไง จะได้ไม่สกปรก
หิวอะเนี่ยมันร้องแง่แง่แง่กันเนี่ย
หิวตอนนั้นกินเก่งแน่เลยตัวถึง
โอเค
กี่ป้อนลูกเร็ว
อ้วนขนาดนี้
มันตกใจเหรอมันตกใจตกใจตกใจแม่ตัวเองเหรอ
ป้อนโชว์หน่อย
เอาจะไปไหนอ่ะ มันร้องเสียงดังเหรอตกใจเหรอ อืม
ฮานอยร้องเสียงดังลูกตกใจ ป้อนลูกหน่อยเร็วลูก
ฮานอยไหน
อ่า กี่ด้วยตัวเล็กๆกี่ด้วยตัวเล็ก
ไงเพื่อนๆน่ารักไหม
เฮ้ยหรือว่าจะอันนี้ดีตัวนี้ชื่อโชยุตัวนี้ชื่อวา
3 อาทิตย์แล้ว
ๆอ่า
ซาบิ
ไปไหนไปไหนเกาะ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 
ชื่ออุ๊ยเอ้าจะไปไหนลูก
โชว์อยู่กับวาซา
อย่าแค่หัว
โชยุ
บิเหรอ
วาซาบิ โชยุจะไปไหนโชยุจะไปไหน โชยุจะไปไหน โชยุจะไปไหน
เงียบเงียบเงียบ
โชยุจะไปไหน
เงียบนะครับ
โชยุอุ๊ยโชยุอ้อนเหมือนพ่อมาเลย
ขี้อ้อน
ดูดิอ้อน จับที่จริงนะอ้อน
เออ
โอ้ยอ้อนอ้อน
ฮานอยไป ให้โยกิไปแกล้งมาครับ แกล้งอะไรมา ฮะ
น่ารักเนาะดูดิ
ไปป้อนลูกแล้วลูกไป
เนี่ย
อันนี้เราให้เขาเลี้ยงเองนะครับดูเลยพ่อแม่เขาเลี้ยงเก่งมาก
อันนี้ชื่อ น้องเฟรมได้ชื่อแล้วนะคะโชยุวาซาบิ น่ากินเนี่ยโชยุอ้อนเก่งมาก โชยุอ้อนเก่งเก่ง
อันนี้เราไม่ได้เลี้ยงเขาเลยเนาะพ่อแม่ก็เลี้ยง ยังน่ารักขนาดนี้เลย
โชยุ
เงียบนะครับ
อ้อนเก่ง
ขี้อ้อนร้อง สงสัยเขาร้องให้เล่นกับเขา
โชยุดี อันนี้วาซาบิ
อ้าปากอ้าปากรับอ้าปากรับ
เมื่อตะกี้เฟรมเล่นกับโชยุตอนนี้เฟรมเล่นอยู่กับวาซาบิ
หิวแล้ว ตัวนี้กินไม่ทันนี่เลยตัวเล็กเนี่ยตัวนู้นตัวใหญ่
ตัวนู้นเป็นดักหน้ากรงแน่เลย
ใช่ตัวนี้ดักหน้ากรงเห็นทีไรพ่อแม่มันก็ป้อนตัวนี้บ่อยทุกทีเลย นะวาซาบิหนู แล้วอีกอย่างนะคะ
มันร้องหรือเปล่า
วาซาบิเกิด
ร้องเลยพ่อแม่ก็เลยป้อนก่อนหรือเปล่า
ใช่ค่ะแล้วก็ วาซาบิเนี่ยเกิดก่อนโชยุเกิดทีหลังก็เลยตัวเล็กกว่าโอ้ยตัวนี้
บินมาหาป๊าอ่ะอยากออกกล้องอ่ะ เป็นไง อยากออกกล้องครับ เป็นไงครับพ่อหนุ่มรอ โชว์ตัว
เหมือนไอยูกิเลยอะ โชยุ โชยุหลับตาเหมือนยูกิเลยอะ
ไปดูลูกไป
น่ารัก นี่มาหาโชยุลูกตัวเองเนี่ยกรรมพันธุ์ตัวเองอยู่กับไอโชยุ เหมือนลูกอีก
โอเคแล้วเราขอตัวลากันดีกว่านะ ให้พี่เฟรมก็เก็บกรงต่อพี่เฟรมเก็บกรงต่อแล้วน้องได้ไปนอน ทำไมลูกน้อยน้อยมาหาป๊า อันนี้คุณแม่ครับคุณแม่เขาอยากจะมาโชว์ตัว
เฟรมเก็บกรงเสร็จหมดแล้วค่ะป๊าเหลือแค่นี่
ไปอ้อน หมาม้าแล้ว น่ารักไหม
นี่ แม่ฝนน่าจะชอบตัวนี้ตัวนี้เหมือนฮานอยตัวนี้ชื่อวาซาบิเฟรมชอบน้องโชยุเพราะโชยุอ้อนเก่งเหมือนยูกิเลย
มันเก่งเหมือนป๊าป๊า
โชยุ
หัวตั้ง
น้องโชยุวาซาบิวาซาบิ ตัวนี้ชื่อวาซาบิตัวนี้ชื่อโชยุ
พอมาเถอะ
มันโจรกรรม นี่มันโจรกรรม
ได้ขอตัวบ๊ายบายก่อนแล้วได้เก็บกรงต่อลูก
เฟรมเก็บกรงเสร็จแล้วค่ะเหลือแค่
น้องๆใช่ไหม อ่ะคลิปนี้ขอตัวบ๊ายบายก่อนนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่อยๆแบบ
พัฒนาการของน้องนะ
สัปดาห์ที่ 4 สัปดาห์ที่ 5กัน
โอเค
โอ้วาซาเอ้ยโชยุโชยุ
บ๊ายบายค่ะ
โชยุอ้อน
อย่าลืมอะไรคะ อย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งค่ะแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามคุณพ่อมือใหม่คุณแม่มือใหม่และน้อง โชยุกับน้องวาซาบิ
บ๊ายบาย ลาไปด้วยกับน้องๆน่ารักไหมคะ
โชยุวาซาบิ
บ๊ายบาย